ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เปิดการอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกสวตามที่จะมีการลงคะแนนเลือกสวในระดับจังหวัดวันพรุ่งนี้ค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประธานกรรมการการเลือกสวระดับจังหวัดจันทบุรีซึ่งจะมีการเลือกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพระพรานารายณ์อำเภอเมืองจันทบุรี คณะกรรมการการเลือกสวระดับจังหวัดของจังหวัดจันทบุรีโดยนายอำนาจผุษดีผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดจันทบุรีในนามผู้อำนวยการการเลือกสวระดับจังหวัดจันทบุรีจึงได้นำเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกสวที่ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆในวันที่ลงคะแนนเลือกสวระดับจังหวัดเข้ารับการอบรมเพื่อให้การปฏิบัติงานนั้นเป็นไปอย่างถูกต้อง เช่นเดียวกันกับจ่าสิบตรีมนตรีภูมิภาครองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดได้เปิดโครงการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งให้เป็นมืออาชีพอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการเลือกระดับจังหวัด ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลือกสวระดับจังหวัดที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับจังหวัดจังหวัดตราดได้กำหนดให้ห้องประชุมตราดซิตี้ฮอลล์โรงแรมตราดซิตี้เป็นสถานที่เลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด โดยการจัดอบรมครั้งนี้มีการให้ความรู้นะคะตั้งแต่กระบวนการเตรียมสถานที่การรับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหีบบัตรลงคะแนนบัตรลงคะแนนบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกแบบพิมพ์และวัสดุอุปกรณ์อื่นๆที่จะต้องใช้ในการลงคะแนนและการนับคะแนนรวมไปถึงการดำเนินการในวันดำเนินการเลือกระดับจังหวัดเพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายนั้นมีความพร้อมป้องกันปัญหาความผิดพลาดในการปฏิบัติงานค่ะ